สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็ มาเจอรถ คันนี้เลยครับ บอกว่าขายถูกนะ เดี๋ยวจะมาดูหน่อย เป็นมิซูนะครับ แอล สองร้อย โอ้โห จอดไว้จนยางแบนหมดเลย โอ้ช่วงล่างนี่สนิม น่าจะจอด เนี่ยครับไม่ได้ล้างนะครับสนิมก็เลยกิน โอ้จกหน้าแตกครับ
เจส้มตามยายเองหมูฟ้องหนองโปรฟินเมือง ตาเจ๊เอิดพึ่ง
จอดไว้นานครับ ยางแบนหมดเลย โอ้เครื่อง น้ำมีอยู่นะครับ เครื่องแห้งอยู่ครับเครื่องดีอยู่ นะครับ น้ำมันเครื่องก็มีอยู่นะครับ มันเบรกมีไหม โอ้น้ำมันเบรกแห้งแล้วครับ มีที่รั่วหรือเปล่า คลัตช์ คลัตช์ก็แห้งนะครับ จอดไว้นานนะครับมัน น่าจะออกหมดนะครับ สภาพภายในครับ โอ้โหหมดเต็มเลย ผุ พื้นนะครับมีผุนะครับ
บองเมนมันลวกบอง เป็นมันลวก ไอ้โปรยไอ้ลวก
โอ้พวงมาลัยยัง แน่นอยู่นะครับ ไม่รวม อยากใหญ่เต็มเลย
สนามรถ
จกหน้าแตกนะครับ มีแม็กไลเนอร์ครับ ดูช่วงล่างหน่อย อืมคัสซีก็ยังโอเคอยู่นะครับ สนิมนะครับแต่ว่าไม่มีผุนะครับ ยังไม่มีบวมนะครับ เอาไปเก็บสีหน่อยก็น่าจะโอเคนะคัสซี เอาไปยกกระบะลงนะครับแล้วก็ พ่นเก็บสีใหม่นะครับช่วงล่างเนี่ย ยังไม่เห็นมีรอยผุนะครับ แค่สนิมกินเฉยๆนะครับ เอาไปขัดดีๆครับแล้วก็ รองพื้นกันสนิม น่าจะใช้ได้อยู่ครับช่วงล่าง โอ้ใช้ได้เลยครับสี ไม่มีผุครับ เอาไปล้างดีๆนะทำสีใหม่ คัสซีใช้ได้ครับ เอาแบตเรามาลองนะครับ อยากฟังเสียงดู อันนี้บวก
บวกនៅកណាបួកនៅ កូនឆ្លោះអី ណា
อ่ะใส่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะลองสตาร์ทดู
នៅក្នុងបា ព្រី ថា
ติดไหมเนี่ย
នៅក្នុងសេវិនស្ដីគេនោះ គឺរកស្រីហើយណា
อะไร
บาท
ก็มีแขกตัวเดียวเนี่ย
โอ้
เจ็บเกียร์ เจ็บเกียร์ទេទូហើយហំ ហោះហើយ
ไก่กิโลชัด
นี่
กิโล
ติดเกียร์อยู่ครับจะพุ่งอย่างเดียวเลย
อะไรเท่ากัน
ตัวไหนวะ เจ็บเกียร์เอ้ยเจ็บ
เกียร์ก็โรยดี
เกียร์ในปลา
เจียวดิอันนี้สิ เดี๋ยวมาจำเลย เทียบตีกัน
อืมไม่เป็นไร
เจ็บเกียร์ แต่ลองดันหนึ่งเนื้อแต่
เกียร์นึงไง
แยกตาม
ใช่
ชอบอยู่หรือไม่
พอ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 
หรือว่าหรือว่า ไปชอบอยู่หรือไม่
เดี๋ยวไปคุยราคาก่อนนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะ ถ้าราคาได้เดี๋ยวผมจะมาค้นเอาเลยนะครับคันนี้ เอาเทเลอร์มายกเอาเลยนะครับ ต้องไปคุยราคาก่อนนะ ถ้าราคาได้ก็จะมายกเอานะครับ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ